สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนสฤษดิเดชประจำปีการศึกษา 2566
ทำความรู้จักกับระบบสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center
MOE Safety Center คือระบบแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา มีอยู่ 4 กลุ่มดังนี้ค่ะ
1. ผลกระทบทางกาย สุขภาวะทางกายและจิตใจ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ
เช่นโรคระบาดในมนุษย์ โรคระบาดในสัตว์ ภาวะจิตเวช
ยาเสพติด มลภาวะเป็นพิษ ติดเกม ภัยไซเบอร์ การพนันค่ะ
ที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์
การไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการระบบการศึกษา การปล่อยปละละเลย ทอดทิ้ง การคุกคามทางเพศ
ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ
จากอาคารเรียนสิ่งก่อสร้าง ภัยจากเครื่องมืออุปกรณ์ ภัยจากการจัดกิจกรรม ภัยจากภัยธรรมชาติ ภัยจากยานพาหนะ
4. ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์
เช่น การล่วงละเมิดทางเพศ การลักพาตัว การทะเลาะวิวาท การกลั่นแกล้งรังแกสารเคมีและวัตถุอันตราย การชุมนุมประท้วงและจลาจล การก่อวินาศกรรมและการก่อระเบิดค่ะ
วิธีการสมัครสมาชิกสำหรับผู้ใช้งานใหม่ที่ไม่เคยเข้าสมัครมาก่อน สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ sm.moesafetycenter.com
ช่องทางการแจ้งเหตุหากพบความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา สามารถแจ้งเหตุผ่านทาง 4 ช่องทางดังนี้ 1. แอปพลิเคชัน MOE Safety Center 2. เว็บไซต์ www.moesafetycenter.com
Line @MOE Safety Center Call Center 02-126-6565
สถานศึกษาที่ดี ต้องเริ่มจากความปลอดภัย